สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magician Horo นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทายดวงกันเนาะเป็นดวงรายวันประจำวันที่ 5 มกราคม 2568 นะ เป็นการทายโดยรวมโดยกว้าง ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นดวงใครหรือบุคคลใด เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ในช่องนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชมหรือท่านผู้ฟังใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับแม่หมอปูด้วยนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดในการติดตามคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำพยากรณ์ของคนทั้ง 7 วันได้เลยค่ะ คนวันอาทิตย์ในวันนี้นะไพ่แจ้งข่าวเรามาว่า ในเรื่องของการงานนะเป็นช่วงเวลาที่เราได้เปิดประสบการณ์การทำงานใหม่ๆนะได้รับการอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากคนรอบข้างคนสนิทมิตรสหายนะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะเราอาจจะมีดวงเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้า อะไรบางอย่างที่เราคาดการณ์หรือวางแผนไว้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ อะไรที่เราคาดหวังไว้สูงสูงสูงมากๆเนี่ยมันมักจะผิดหวังเสมอ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์วันนี้นะคะพยายามทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้เต็มที่ที่สุดเลยนะคะไม่ต้องไปคาดหวัง อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะสิ่งที่เราทำอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะสิ่งนั้นจะอาจจะเป็นโอกาสพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของเราได้เลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คนวันอาทิตย์นะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะ คิดไว้นะคะว่าจะต้องทำประมาณเท่านี้แต่กลายเป็นว่าอาจจะมีงานเพิ่มเข้ามาอีกมากมายนะคะแล้วก็อาจจะมีการเลื่อนนัดผัดนัดออกไปนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเวลาอะไรที่เรานัดหมายไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีแผน1แผน2รองรับไว้ด้วยนะคะในเรื่องของรายได้ค่ะคนวันอาทิตย์อาจจะมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะแต่ว่าช่วงนี้นะคะก็อาจจะเต็มไปด้วยภาระค่าใช้จ่ายนะแม่หมอปูเชื่อว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยหาเงินมาได้ทันเวลาพอดีนะคะรู้สึกว่าคลิปเมื่อวานก็พูดแบบนี้นะ <laughs> ก็มันก็เป็นแบบนี้นะคะก็ไพ่มันขึ้นแบบนี้เนาะนะคะก็อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ดีมีรายได้เข้ามาอยู่ไม่ขาดมือนะคะอาชีพที่เรามีความรู้ความสามารถนั้นจะสร้างเงินให้เรานะคะขอให้เราขยันโปรโมตตัวเองนะคะขยันป่าวประกาศนะคะเนาะไม่ว่าจะด้วยช่องทางโซเชียลหรือสื่อออนไลน์ในช่องทางไหนนะคะขยันป่าวประกาศพูดไปเถอะนะคะ โพสต์ไปเถอะพิมพ์ไปนะคะคนที่เขาเห็นเรารู้จักเราเขาก็จะ วันนี้เขาอาจจะยังไม่รู้สึกว่าอยากจะทำธุรกิจกับเราหรืออยากจะซื้อสินค้าเรานะคะวันข้างหน้านะคะเผื่อเขามีความต้องการนะคะหรือมีความจำเป็นที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากเรานะคะเขาก็อาจจะได้รู้จักมักจีเรานะคะคนวันอาทิตย์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะนะดีนะคะความรักของคนวันอาทิตย์นะคะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีนะคนรักช่วย support ช่วยสนับสนุนช่วยแบ่งเบาภาระนะคะแล้วก็ใครที่มี ความรักนะคะที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะขยับขั้นนะคะเลื่อนขั้นนะคะจากคนรักอาจจะกลายเป็นคนคุยจากคนคุยอาจจะไปกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะจะพูดว่าไงดีจากคนคุยจากคนคุยกลายเป็นแฟนกันก็ได้นะคะจากการเป็นแฟนอาจจะขยับมาเป็นสามีภรรยาเป็นครอบครัวก็ได้นะคะอันนี้คือดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะส่วนใหญ่ช่วงนี้คนวันอาทิตย์มีความรู้สึกว่ากินเก่งทานเก่งนะคะก็1ถ้วยเนาะเป็นไพ่โรคอ้วนนะคะเบาหวานความดันก็จะถามหาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็หันมารักสุขภาพตัวเองด้วยนะคะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ค่ะ คนวันจันทร์นะคะในวันนี้ไพ่แจ้งข่าวแจ้งเตือนอะไรบ้างนะในเรื่องของการงานนะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความกังวลนะคะในหลายๆเรื่องเลยคิดมากนะคะหรือว่ามันยังมีสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอยู่นะคะ การทำงานอาจจะเต็มไปด้วยการติฉิมนินทานะคะการพูดลับหลังนะคะในทางที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเราไม่ได้ยินอยู่แล้วเนาะในส่วนของตรงนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ยินนะคะมีใครมาเล่าให้ฟังมีคนมาบอกกล่าวเรานะคะขอให้คนวันจันทร์เนี่ยจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะเชื่อได้เลยว่าทุกคนจะผ่านจุดนี้ไปได้นะคะมีดวงเดินทางต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะไปพักค้างอ้างแรมที่อื่นนะแล้วก็การทำงานอาจจะเป็นช่วงเวลาที่บางคนจะต้องหอบงานกลับมาทำที่บ้านหรือไอเดียความคิดสร้างสรรค์จะเกิดในช่วงยามค่ำคืนทำงานดึกนะคะพักผ่อนน้อยนะรวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพกินปงกินปากนะคะใครที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีในเรื่องของมดลูกนะคะประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วสภาวะอารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงวีนขึ้นขึ้นลงลงนะการทำงานอย่างที่บอกอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหารุมเร้าเข้ามาหลายๆอย่างนะข้อดีของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงวันนี้ก็คือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับผับบาร์คาราโอเกะงานกลางคืนงานออกแบบความคิดสร้างสรรค์จะถูกชะตาถูกโฉลกมากๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะคนโสดเชื่อว่าก็ส่วนใหญ่ผูกมิตรกับเพื่อนนะคะเจอเพื่อนเจอสังคมนะคะเพื่อนจะเป็นที่ support เราได้ดีนะคะส่วนคนมีคู่นะคะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันสักเท่าไหร่นะหรือว่าความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่แบบว่ามันซับซ้อนนะคะมันหาความชัดเจนไม่ค่อยได้นะคะหรือไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นั้นนะคะ จากที่เขาบอกว่าเขาจะมาหาเราอาจจะเป็นการปฏิเสธหรือเลื่อนนัดผัดนัดออกไปนะ ในเรื่องของรายได้ค่ะคนวันจันทร์วันนี้หมอปูทายว่ามีโชคลาภเข้ามาง่ายๆนะคะอาจจะได้เงินมาแบบง่ายๆมีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือนะคะสินค้าอะไรที่เราวางขายไว้นะคะตั้งนานแล้วแล้วมันยังขายไม่ได้สักทีนะคะในวันนี้คุณอาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคก็ได้นะคะขายสินค้านั้นได้ขายผลิตภัณฑ์ตัวนั้นได้นะคะโดยที่ได้มาแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ตื่นเช้ามาเนี่ยจะต้องโปรแกรมจิตตัวเองก่อนว่าวันนี้คือวันที่โชคดีของฉันนะคะวันนี้ฉันจะได้รับสิ่งดีๆจากจักรวาลนะคะวันนี้คือ วันที่ฉัน ร่ำรวยนะคะเราจะต้องก่อนที่เราจะรับสิ่งดีๆจากสิ่งรอบข้างเนี่ยนะคะเราจะต้องตั้งโปรแกรมจิตของตัวเองนะคะว่าโปรแกรมจิตของเราจะต้องเป็นจุดตั้งต้นที่เป็นเขาเรียกว่า vibe balance ใช่ไหมที่ดีที่สูงนะคะมีความสุขมี ความคิดสร้างสรรค์นะคะไม่ทำให้สภาวะอารมณ์ของเราเนี่ย ดิ่งลงต่ำลงนะคะถ้าเรายิ่งเครียดยิ่งกังวลมากนะคะก็จะยิ่งทำให้เราไม่ได้รับพลังงานดีๆนะเขาบอกว่าความคิดของเราเป็นเสมือนสนามแม่เหล็กนะคะเมื่อไหร่ที่เราคิดนะคะในเรื่องของเงินนะคะคิดว่าเราได้เงินวันนี้เงินก็จะเข้ามาหาเราแต่เมื่อไหร่ที่เราคิดอคติกับเงินเมื่อนั้นเงินจะไม่เข้ามาหาเรานะคะเนาะก็ให้คนวันจันทร์ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายของตัวเองด้วยนะคะมันจะมีโอกาสได้รับเงินเข้ามาแบบง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นพูดกับตัวเองนะวันนี้ฉันได้เงินมาแบบง่ายๆนะคะ <laughs> ค่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอังคารคนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้ค่ะ คนวันอังคารในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะว่าไพ่จะบอกอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะในวันนี้โอ้ได้ไพ่ Dream Press นะคะดีนะคะการงานของคนที่เกิดวันอังคารวันนี้ได้แรงสนับสนุนจากหัวหน้างานจากเจ้านายนะคะจากคนรอบข้างเป็นช่วงเวลาที่ได้รับข่าวดีนะคะงานอะไรที่เรา ทำไว้นะคะมันจะบรรลุเป้าหมายนะคะประสบความสำเร็จดีนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นบางคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะคะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่า ทำอะไรแล้วเราได้รับผลตอบรับที่ดีอะนะคะวันนี้คนวันอังคารเนี่ยจะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยเหลือเรานะหรือดวงเราจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้หญิงอะนะคะผู้หญิงที่มีความใจดีนะคะจะเป็นแม่พี่ป้าน้าอาหัวหน้างานหรือแม้กระทั่งคนที่เราไม่ได้รู้จักแต่บังเอิญว่าคลื่นความถี่เราไปตรงกันกับเขานะได้รับการช่วยเหลือได้รับคำแนะนำดีๆนะคะหรือแม้กระทั่งคนวันอังคารวันนี้คุณอาจจะทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดีเป็น คนที่ดูแลอุปการะคนทุกๆคนนะคะเนี่ยขึ้นไพ่ดีเพรสเป็นแม่พระนะคะคนวันอังคารในวันนี้เป็นแม่พระเป็นคนใจดีเป็นคนช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือทุกๆคนนะแบ่งปันทำบุญทำทานทำการกุศลนะคะ บางคนก็เกี่ยวข้องกับพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะผลหมากรากไม้นะคะปลูกพืชทำสวนนะคะทำการเกษตรหรือว่าออกแบบเสื้อผ้าตัดเย็บนะคะผ้ามงผ้าไหมนะคะเนี่ยคนวันอังคารมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องหมดเลยนะในเรื่องของการเงินค่ะหมอปูทายว่าคนวันอังคารวันนี้ปังมากนะคะรับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่นะคะแต่ต้องเตือนไว้นิดนึงว่าเมื่อไหร่ที่เรามีเงินเข้ามามากก็อย่าหลงระเริงนะคะเพราะว่ามันมีราชินีเหรียญกับไพ่6เหรียญนะมันเป็นไพ่ของการที่หมุนเงินจับเงินก้อนใหญ่ก็จริงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราได้ออกมาแล้วนะคะเงินมันอยู่กับเราได้ไม่นานนะคะมันก็จะต้องหมุนจ่ายออกไปนะในขณะเดียวกันคนวันอังคารก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักของเรานะคะ คนรักแฟนสามีนะคะที่จะช่วยแบ่งเบาภาระใช้จ่ายค่าใช้จ่ายให้กับเรานะคนรักให้เงินอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือตัวเราเองเราอาจจะเป็นคนที่แบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นนะคะทำทานนะคะถ้ารู้สึกว่าการเงินของตัวเองติดขัดแนะนำให้คนวันอังคารลองไปทำทานแบ่งปันเล็กๆน้อยๆในส่วนที่ตัวเองพอที่จะช่วยเหลือได้นะคะดีค่ะนะคะเป็นผู้หญิงถือเงินนี่คือร่ำรวยนะคะเงินจะเข้ากระเป๋าตลอดเรื่อยๆเลยนะคะทั้งวันนะแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายอย่าใช้ไปเรื่อยเอฟไปเรื่อยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คนวันอังคารวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ สามีดูแลใส่ใจดีนะคะ เป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่อุปถัมภ์นะ บางคนมีดวงเกณฑ์การตั้งครรภ์หรือมีบุตรหรือใครกำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ ก็ถือว่าครอบครัวอบอุ่นดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะสำหรับคนวันอังคารในวันนี้นะคะ คนวันพุธในวันนี้นะคะไพ่จะแจ้งข่าวอะไรบ้างสถานการณ์ในวันนี้โอ้โหคนวันพุธไพ่ในวันนี้ขึ้นไม่ค่อยดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนวันพุธในวันนี้ในเรื่องของการงานระมัดระวังการทำงานที่จะเกิดความผิดพลาดนะคะการทำงานเอกสารนะเซ็นสัญญาค้ำประกันหรือแม้กระทั่งการพูดคุยการทำงานร่วมกันกับคนอื่นมันจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหานะมันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะบางครั้งเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดกลืนไม่ได้คายไม่ออกนะคะพูดก็ไม่ได้นะคะเดินหน้าต่อก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้นะคะมันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะอึดอัดมากๆนะคะหรือว่าเราอาจจะเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าถูกมัดมือชกไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะคะเจอข้อหาเจอ คำเขาเรียกว่า คำเจอคนเจอกฎหมายกฎเกณฑ์อะไรที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อะนะคะ จริงๆไพ่แบบนี้เป็นไพ่ที่แบบว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากนะซึ่งแม่ปูไม่รู้ว่าช่วงนี้คนวันพุธเจอสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่านะคะการงานก็อย่างที่บอกเบื่องานอยากเปลี่ยนงานมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายนะคะมีดวงเกณฑ์การเดินทางไกลเดินทางกระทันหันนะใครที่จะเดินทางไปไหนในวันนี้คนวันพุธจะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะนะคะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะเขาไม่ไปชนเราเราก็ไปชนเขานะคะหรือว่าเราอาจจะชนกันเองก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางในวันนี้ยามค่ำคืนนะคะมืดแล้วดึกแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าไพ่แปดดาบเป็นไพ่ซวยนะเราไม่รู้ว่าวันนี้คนวันพุธคุณจะเจอเรื่องซวยๆอะไรนะคะบางครั้งไปถูกโกงโดนคนหักหลังนะคะหรือว่าเขาเรียกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่ดีอะนะคะเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะเลือดตกยางออกนะคะถ้าเป็นเรื่องเงินก็โดนโกงนะคะเงินหายเงินถูกเขาลักขโมยนะคะหรือมีเหตุจำเป็นให้ต้องเสียเงินควักจ่ายเงินก้อนใหญ่ออกไปนะช่วงนี้คนวันพุธวันนี้นะแม่ปูแนะนำว่าให้หมั่นภาวนาสวดมนต์หรือใส่บาตรตอนเช้านะคะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะการที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้คือการภาวนาเพราะฉะนั้นภาวนาให้เยอะที่สุดนั่งสมาธินี่แหละนะคะจะช่วยให้เราได้แบบเห็นช่องทางนะคะแล้วก็ช่วยให้เราได้แบบว่า manifest ได้นะคะในเรื่องของรายได้ค่ะวันนี้คนวันพุธรู้สึกว่า จะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีการถูกทวงหนี้ถูกตามหนี้จ่ายหนี้ไม่ทันนะคะภาระหนี้สินเยอะนะคะก็ เราเองก็จะต้องประคับประคองนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะจากที่ ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรในตัวเองเลยนะคะ ต้องลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะนะคะคนวันพุธไพ่ขึ้นไม่ค่อยจอยเท่าไหร่นะคะมักจะมีปัญหามีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะคะอยู่จู่ก็อารมณ์ร้อนอารมณ์หงุดหงิดกันขึ้นมานะคะหรือคนรักเดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะมีความหวาดระแวงกันเกิดขึ้นนะจะต้องห่างไกลคนรักครอบครัวนะคะบางคนไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแต่ว่าอาจจะต้องห่างไกลครอบครัวญาติพี่น้องต้องเดินทางจากกันนะคะพัดพรากจากกันนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบรู้สึกอึดอัดมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์ได้ในเร็ววันนี้เลยนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นในเรื่องของการจุดจบนะจุดจบแล้วจบสิ่งหนึ่งแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่มันเป็นการยักย้ายถ่ายเทพลังงานนะคะมันอาจจะเป็นการจบสิ้นในช่วงของช่วงเวลานี้แล้วก็เราอาจจะได้เป็นเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีในอนาคตก็ได้นะคะ สุขภาพคนวันพุธเรามาระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยนะอุบัติเหตุภูมิแพ้ผื่นคันนะคะ มีบางคนมีอาการปวดฟันนะมีดวงเกณฑ์การที่จะต้องไปผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลหรือได้รับข่าวไม่ดีหรือไปงานอวมงคลระมัดระวังของมีคมนะคะช่วงนี้ใครที่นอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอระมัดระวังในเรื่องของความดันนะคะความดันสูงเนาะพวกนี้เป็นภัยเงียบนะเพราะฉะนั้นเราลองพาตัวเองไปวัดความดันดูก็ได้นะคะก็จะได้ปลอดภัยแล้วก็จะได้พอมันเจอเนี่ยเราจะได้รักษาได้ทันนะค่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันพุธในวันนี้ค่ะ สวัสดีคนวันพฤหัสค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะคะว่าคนวันพฤหัสวันนี้ไพ่จะบอกอะไรบ้างนะในเรื่องของการงานค่ะในช่วงวันนี้นะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกเครียดหรือกังวลนะคะแต่ว่าในความเครียดในความกังวลนั้นนะมันก็จะมีงานมาหาคนวันพฤหัสเนี่ยเรื่อยๆเลยนะคะเป็นทั้งได้งานยากทั้งได้งานทำให้เราต้องเครียดนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนวันพฤหัสก็สามารถที่จะทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ให้ผ่านราบรื่นไปได้นะคะมีโอกาสที่จะได้ไปเจอกันทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารทางราชการนะคะเกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจหรือการเดินทางนะบางคนจะต้องไปวิ่งเต้นเส้นสายในเรื่องของเอกสารทำงานด้านเอกสารนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารทางราชการเอกสารทางด้านการกฎหมายหรือว่า เอกสารอะไรก็ตามนะคะที่เราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะก็นั่นแหละมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะคะหรือคนทางไกลเดินทางมาหาเรานะการทำงานที่จะต้องเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยจะทำให้งานประสบความสำเร็จดีหรือบางคนนะคะคิดอยากที่จะเริ่มต้นกิจการอะไรเล็กๆสักอย่างหนึ่งนะคะเปิดร้านโชห่วยหรือว่าเริ่มจากการเช่าแผงลอยเล็กๆก็ได้นะคะขึ้นไพ่สี่ไม้เท้านะคะมันเป็นไพ่ของการทำงานที่ค่อนข้างมีความมั่นคงมากๆนะ วันนี้อาจจะมีการเฉลิมฉลองกันนะคะพูดคุยปาร์ตี้สังสรรค์กัน เนาะแล้วก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะมีความสุขเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะในเรื่องของการเงินในวันนี้นะการเงินในวันนี้สงสัยส่วนใหญ่เป็นไม้เท้าไม้เท้ามันก็คือการเงินมักจะมาจากความขยันความสามารถของเรานะมันไม่ได้มีโชคลาภอะไรเข้ามานะคะเพราะนั้นก็ยิ่งเราขยันเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีรายได้เข้ามานะมันจะมีรายได้เข้ามาแบบเรื่อยๆนะคะไม่ได้มีเข้ามามากมายนะคะเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้พอกินพอใช้แหละนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะนะคะคนวันพฤหัสในวันนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะคนโสดส่วนใหญ่ก็ทำงานนะคะเป็นไพ่ไม้เท้าในส่วนใหญ่ทำงานนะคะส่วนคนมีคู่นะคะในวันนี้หมอปูมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากมายนะคะพูดคุยกันเข้าใจกันดีนะ ไอ้เรื่องที่มันทำให้เราคิดมากวิตกกังวลไปเนี่ยนะคุยกันให้เข้าใจซะเปิดใจคุยกันซะนะคะจะได้ไม่ต้องมาคลิ่งแคลงใจอะไรนะคะเคลียร์ใจกันไปเลยนะเพราะว่ามันมี9ดาบก็คือความเครียดความวิตกกังวลความหวาดระแวงนะคะบางอย่างเราเริ่มที่จะมีความหวาดระแวงกับเพื่อนร่วมงาน กับ ใครก็ตามที่มาทำงานร่วมกันกับคนรักของเราเราเริ่มมีความหวาดระแวงละนะคะ สุขภาพค่ะคนวันพฤหัสจะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนน้อยนะคะความดันขึ้นนะคะปวดหัวไมเกรนนอนฝันไม่ดีฝันร้ายนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการได้รับข่าวไม่ดีนะคะการเจ็บป่วยหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องไปงานอวมงคลนะคะค่ะนี่คือของดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสในวันนี้ค่ะ สวัสดีคนวันศุกร์ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะคะคนวันศุกร์ไพ่จะบอกอะไรบ้างสถานการณ์ในวันนี้ในเรื่องของการงานนะคะเป็นช่วงเวลาที่เดินทางมีดวงเดินทางแบบกระทันหันที่ประจรลงเท้านะคะหรือว่าการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนโครงสร้างโดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะบางครั้งการทำงานก็อาจจะเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคนะคะก็จะต้องใช้ความพยายามหรือปรับตัวนะคะขึ้นไพ่ Tower ไปในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงวันนี้คนวันศุกร์เรามาระวังการมีปัญหามีปากเสียงนะคะเกิดจากความใจร้อนเกิดจากการสื่อสารไม่เข้าใจนะคะกับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้างหรือกับเพื่อนบ้านนะอาจจะมีโอกาสได้ออกไปทำงานนอกสถานที่นะคะไปพบปะคนนู้นคนนี้นะคะ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆคนวันศุกร์เป็นช่วงเวลาที่มีความกระตือรือร้นมากๆนะคะทำงานอะไรก็ได้ที่เป็นงานที่ตัวเองรักและมีความสุขก็จะทำอยู่ได้นานนะไม่ว่ารายได้อาจจะไม่ได้มากมายแต่ว่ามันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราแฮปปี้มันก็เลยทำให้เราอยู่กับสิ่งนั้นได้นานนะคะในเรื่องของการเงินค่ะวันนี้คนวันศุกร์นะคะการเงินมีดวงชะตาที่ต้องใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ควักจ่ายออกไปเยอะนะคะเนี่ยไพ่ Tower เนี่ยนะคะข้าวของพังแตกหักเสียหายชำรุดการเดินทางในวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ ด้วยนะคะถ้าใครดวงดีหน่อยก็จะมีการต่อเติมซ่อมแซมบ้านนะคะโยกย้ายสิ่งของข้าวของในบ้านเพื่อเป็นการแก้เคล็ดก็ได้บางคนมีการย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายงานย้าย ต่างจังหวัดนะคะเดินทางกระทันหันด้วยไม่ได้มีการวางแผนอะไรมาก่อนเลยนะคะปุ๊บปั๊บไม่ได้มีแผนว่าจะไปไหนนะคะแต่จู่ๆมีคนชวนเราไปมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องไปนะคะปุ๊บปั๊บนะคะประมาณนี้เนาะก็ให้เตรียมตัวไว้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนวันศุกร์นะใครที่มีคู่แล้วนะคะก็อาจจะมีดวงเดินทางไปท่องเที่ยวยามราตรีก็ได้นะคะช่วงนี้ งานอันนี้เยอะเนาะงานอะไรนะงานฝังลูกนิมิตเยอะนะคะอาจจะได้ไปนะคะกับคนรักนะคะไปทำบุญกันนะหรือว่าบางคนก็ระมัดระวังการมีปากเสียงกันในบ้านในครอบครัวนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะบางคนมีความสัมพันธ์แบบซับซ้อนนะคบไว้เผื่อเลือกคุยไว้เผื่อเลือกไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีสุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะรักตัวเองนะพวกไพ่เก้าถ้วยเนี่ยนะคะค่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ค่ะ สวัสดีคนวันเสาร์ค่ะนะคะดวงชะตาของคนวันเสาร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานดีมากปังมากนะคะมีงานติดต่อเข้ามาเยอะมีลูกค้าติดต่อเข้ามามากมายมีดวงเดินทางที่ประจรลงเท้านะคะไปคุยงานไปวางแผนงานมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาใครที่กำลังลองงานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะใครที่กำลังเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยประชุมสัมมนากันวางแผนงานกันแล้วก็ตกลงกันได้คุยกันได้นะคะงานก็ค่อนข้างที่จะมีเข้ามาอยู่ตลอดเรื่อยๆนะคะ เป็นคนที่มีการวางแผนงานเป็นระบบระเบียบได้ดีมากๆนะคะใครที่เป็นเจ้าของกิจการในช่วงวันนี้กิจการจะเจริญรุ่งเรืองดีมากๆมีโอกาสที่จะพัฒนาในสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรของตัวเองเนี่ยใหม่ๆได้เรื่อยๆเลยนะคะมีดวงเกี่ยวข้องกับคนต่างชาตินะคะหรือจะเกี่ยวข้องกับสินค้านำเข้าส่งออกหรือว่าไปสนใจเทคโนโลยีนะคะไปทำงานอยู่กับสายเทคโนโลยีนะคะหรืออยู่กับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นะคะค้นคว้าหาความรู้เพิ่มขีดความรู้ความสามารถให้กับตัวเองเนาะบางคนก็อาจจะมีโอกาสได้ไปเรียนต่อศึกษาต่อนะคะในเรื่องของรายได้ค่ะวันนี้คนวันเสาร์จะมีเงินทองเข้ามาหลั่งไหลเข้ามามากมายเลยนะคะ ก็ไม่ขัดสนค่ะไม่ขาดมือมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจูนนะคะใครที่รู้สึกว่าเงินตัวเอง มันแบบไม่มีเข้ามาเลยอะไรเงี้ยนะคะเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมนะคะ ทั้งๆที่ดวงก็ดีนะแต่ไม่มีเงินเข้ามาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราลองไปศึกษาเรื่องของการ manifest ดูนะคะ ปลดบล็อกความคิดหรือว่าไปศึกษาเรื่องจิตใต้สำนึกของเราลึกๆของเราเราจะต้องไปปลดบล็อกตรงนั้นก่อนนะคะสุขภาพคนวันเสาร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะแข็งแรงดีมากๆเลยนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะอาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนกับคนรักของเราหรือคนรักเราเดินทางมาหานะหลังจากที่ช่วงเทศกาลปีใหม่เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยทำแต่งานนะคะเนาะหรือว่าหยุดก็ไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ว่าในช่วงวันนี้อาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะสถานที่ตากอากาศภูเขาลำเนาไพรนะคะหรือบางคนก็อาจจะไปหาจับจองล็อกจับจองที่ค้าขาย ใหม่ๆนะคะ ค่ะนี่ก็คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้นะคะ ค่ะก็สิ้นสุดการพยากรณ์ดวงแล้วเนาะหวังว่าทุกคนคงจะ ได้ฟังคำพยากรณ์ของแม่หมอปูอย่างละเอียดชัดเจนแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะ ก็ฝากติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ